สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ เป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยนะครับสำหรับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมบางเดิมทั้งคันไม่ผ่านไม่เคยผ่านการทำสีนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับผม ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็มาดูได้นะที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ราคานี้ลอกสีให้ทั้งคันภายในเก็บใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ มองหารถใช้รีบเลยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น อ่าบอดี้สีขาวนะฮะคันนี้นะครับผม ผมกำลังจะรื้อนะครับผมรื้อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ บอดี้นะครับโครงนะฮะ โครงสร้างตัวรถนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ยังไม่ได้ล้างนะฮะ รอช่างหลุนว่างนะให้แกมาลอกสีนะครับผม นะครับ ทำตามจะอ่าใจชอบลูกค้าเลยนะครับ ชอบแบบไหนจัดให้นะครับ พวกเบาะ รอใส่คันเกียร์ธรรมดาไปนะครับผม นี่ป้านี่ก็ก็มาดูนะฮะยังรอเงินจากทางบ้านอยู่ นะครับลูกสาวจะเป็นคนซื้อให้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมไม่ไม่มีเฉียวไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ พี่น้องก็มาดูก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับผมนะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับเผื่อชอบนะครับ มาดูกันได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกเป็นเกียร์ออโต้เครื่องดูโอ หนึ่งจุดหก อี นะครับ สภาพเดิมๆเลย นะครับ บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะครับผมสวยนะฮะสเก็ตรอบคันมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ มีกล้องให้ด้วยนะฮะงบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับงานลอกสีนะฮะใช้งาน ทู เค ทุกระบบเลยนะครับ พี่น้องมาดูก่อนได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมอย่าลืมมาชมกันนะครับ สั่งจองกันทำได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ